ไซเมด Sapling เอลพิก นี่มันปิกาจูหรือเปล่า เป็นสัตว์เลี้ยงเริ่มต้น confirm อ่ะเราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Pet Fighter Simulator นะฮะ เป็น map ของคุณลุโซ่นะครับ คุณลุโซ่เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะฮะ เป็นเจ้าพ่อเกม Simulator ใน Roblox เลยนะฮะ เรียกว่าสายเปย์ตัวจริง นี่คือเกมของเขานะครับ ลองมาเล่นดู ครับทำไมมัน lag ๆ มาเจ้าปิกาจู ตัวสีชมพูน่ารักดีนะ อันนี้คืออะไร Liz and Jake น่าจะเป็น quest แน่นอน เกม lag หน่อยๆนะฮะ สู้กับ slime ไป กดอันนี้คือเพิ่ม damage มากขึ้นเหรอ อ๋อ ยิ่งกด damage ยิ่งเยอะ โอเค Warning Route 3ศัตรูยากขึ้นใช่ไหม3ดาว 4 ดาว 5 ดาว อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเพื่อน เราโดน damage ไหมไม่โดน อ๋อ แต่สู้นานขึ้นฮะ เพราะว่าเราทำ damage ได้น้อยมี ulti ด้วยเหรอ เอาไว้ก่อนละกัน มานี่ก่อนเร็ว cancel ก่อน สู้ยาก อ๋อ ซื้อสัตว์เลี้ยงตัวที่เราไม่ได้เลือกได้199 Robux เอ้ย ขอตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้น่ารัก ไซเมด มันใส่ได้กี่ตัว ใส่สัตว์เลี้ยงได้กี่ตัว เดี๋ยวนะผมว่าผมออกเกมเข้าใหม่ดีกว่า เลเวล11เลยเหรอ ทำไมเลเวลสูงกว่าล่ะ เลเวล11 damage 26 อันนี้เลเวล1 damage 13 เราอยู่ในเซิร์ฟ VIP นะฮะ ไม่น่าจะกระตุกแล้วมั้ง ลองสู้ดูสิ2ตัว ไป จริงด้วย เป็นที่เซิร์ฟเมื่อกี้คนน่าจะเยอะมั้ง ตรงนี้ต่อ ได้มาแล้วเท่าไหร่เนี่ย102ซื้อเลยเหรอ นี่คือตู้สัตว์เลี้ยง ตู้สัตว์เลี้ยงมี epic มี legendary แล้วก็ mythical นะฮะ mythical นี่เป็นแมวใช่ไหม mythical โอ้ common ในแต่ละโซนก็มีสัตว์เลี้ยงหลายๆแบบนะครับ ความยากต่างกันไป โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับ คุณโรโซ ขอบคุณครับ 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 ใช้เงินเป็นหลักในการเปิด แล้วก็ซื้อโซนตรงนู้น อันนี้คือ reward เป็น quest นะฮะ สัตว์เลี้ยง ได้ตัวนี้มาตัวหนึ่ง Goat Leaf มีแพะ มีหมู แล้วตัวนี้ตัวอะไร ลิง ที่หน้า shop นะฮะ มีสัตว์เลี้ยงที่เป็น limited นะครับ มีเจ้าเป็ด นี่ก็โปเกมอนใช่ไหมเนี่ย มีน้องหมา Bomber Boy Cash Cow นะครับ แพงสุด 1,500 Robux มี Ultra Luck ด้วย เปิดสัตว์เลี้ยง 3 ตัว ใส่สัตว์เลี้ยงได้อีก 1 ตัว โอเค คูณ 2 เหรียญ คูณ 2 เหรียญมา เท่าไหร่ 399 Robux เลยเหรอ เอามา เอามา Mega Luck เท่าไหร่ 699 Robux เอามา เจ้าวัวนะฮะเลเวล18 damage 304 1,500 Robux เอามา โอเคฮะตอนนี้นะฮะมีน้องหมูมีน้องลิงมีน้องแพะแล้วก็มีวัวนะครับ4ตัว คลิกค้างไว้ก็จะไปทั้งหมด แต่ละตัวก็จะมี skill ของมันนะครับ เจ้าหมูก็เป็นไฟพุ่งชน เจ้าลิง อันนี้พายุเนี่ยน่าจะเป็นของตัวนี้เจ้าแพะน้องแพะ สีฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นของเจ้าวัวนะฮะ อันนี้คือของลิงสีม่วงๆส่วนน้องหมูก็คือพุ่งชน มีอยู่ 4,300 นะฮะเมื่อกี้ไม่มี Mega Luck ตอนนี้ซื้อมาแล้ว Mega Luck ดูสิ จะได้ดีขึ้นไหม ได้ rare มาตัวหนึ่ง สัตว์เลี้ยงสวยนะฮะ mythical มาแล้ว ตัวไหนตัวนี้ Moon ครับ เลเวล2 damage 69นะฮะ damage 69ตัวนี้ออกไปเลย น้องแมวมา แล้วมันรวมกันได้ใช่ไหม เพิ่มค่าประสบการณ์ให้ถ้าตัวที่ซ้ำกัน กลายเป็นเลเวล5 damage 9อยู่ดี เลเวลสูงแต่ damage น้อย แล้วเจ้าดอกไม้เมื่อกี้ damage 21อันนี้13เจ้าหมูออกไปแล้วกันนะ ดอกไม้มา เท่าไหร่ละ 5,800 12,000นะฮะโซนต่อไป มีตัวยากกว่านี้ไหมอ๋อนี่ เหมือนเป็นก้อนหิน 55,000 ตัวนี้ดีกว่ามา เหมือนขุดหีบสมบัตินะฮะใน Pet Simulator แต่สู้กับสลามแทน ขุดไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆ 15,000 แล้วแป๊บเดียวไม่นาน โดนได้ไหมโดนได้ HP ไม่ลด เรียบร้อยโซนต่อไปใต้ทะเลใต้น้ำ ตู้สัตว์เลี้ยงใช้ 1,000 เหรียญฮะเมื่อกี้ใช้100แล้วก็ โซนต่อไปตรงนู้น มันมีแต่ละรูทใช่ไหม สัตว์เลี้ยงก็จะยากขึ้นยากขึ้น อันนี้รูท5ตรงนี้รูทเท่าไหร่ รูท6อันนี้น่าจะเก่งสุด 32,000 ก็ยังไม่เยอะนี่ตัวนี้ สีน้ำตาล คิงสลัก 130,000 ฮะมา สู้เขาสู้เขา โอเคเหลืออีก10,000 กว่า ไม่นานเท่าไหร่ พอจะฟาร์มได้อยู่ จาก 130,000 เรามีเงินอยู่ 3,000 ดูซิว่าได้เท่าไหร่ มาดูสัตว์เลี้ยงโซนนี้จะเป็นยังไง 18,000 โอ้นึกว่าจะได้เยอะกว่านี้ รวมแล้วก็ประมาณ 15,000 ใช่ไหม มีอยู่ 3,000 เฮ้ยตัวนี้น่ารัก ตัวนี้สวย แต่ว่าแรนะฮะอโซฟลาย Legendary ไม่ออกเลย Legendary Mythical เฮ้ย มาแล้ว Legendary เฮ้ย เจ้าตัวนี้มัน <laughs> อ่ะ เป็นฉลามนะฮะ Epic ไม่ออกมา Legendary เลย แล้วก็ Mythical Legendary เท่าไหร่ Legendary Level 15 นะฮะ damage 95 เลย โอ้ ตัวเก่าออกไปเลย สัตว์เลี้ยง Robux เท่าไหร่นะ 200 กว่าก็ยังเก่งอยู่ ว่าตัวไหนออกไป ตัวนี้ออกไป ตัวนี้มา แล้วก็เมื่อกี้ลองลงมาก็คือตัวนี้ เลเวล 11 damage 32 นะฮะ สามารถรวมได้ ตัวที่เลเวลสูงสุดคือตัวนี้ เลเวล 14 แล้วก็ unite ไป ตัวเมื่อกี้น่าจะเก่งสุดแล้วแหละ ใช่ไหม6 ดาว 5 ดาว route ที่ 6 แอนิเมชันไม่เหมือนกันเลยฮะ แต่ละตัว นี่มีหมุนด้วยนะ หมุนโต้คลื่น เจ้าฉลามจะเป็นลูกคลื่น พัดไป นี่มาละมาละดูไหมดูไหม นี่เรียกคลื่นมา โอ้โห ถึงว่าทำไมเซิร์ฟ lag ตอนแรก แอนิเมชันเยอะ เอฟเฟกต์เยอะ หรือว่าเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้วเงินได้เยอะขึ้นไหมนะฮะ มีอยู่ 3,100 18,000เหมือนเดิม แสดงว่ารอบหนึ่งตัวหนึ่งได้ 15,000 ตรงนู้น 50,000 สู้กี่ตัว 4 ตัวนะครับ ปลดล็อกโซนต่อไป โซนสุดท้าย ในอัปเดตนี้ ไป โซนต่อไปฮะ 63,000 ไปได้ครบทุกโซนแล้ววันนี้ เมืองไฟฟ้าตอนกลางคืน นี่คือหน้าตาสัตว์เลี้ยงทั้งหมด โซนนี้น่าจะดูแบบเป็นโลกอนาคตใช่ไหมสัตว์เลี้ยง ตู้อยู่ไหนตรงนี้ 4,500 เปิดได้2ตัว มา Common <laughs> ท่าวิ่งนารูโตะด้วย หุ่นยนต์ uncommon เจ้า bot อันนี้น่าจะเป็นงูน้ำ ตัวนี้ก็เท่ ดูหน่อยเท่าไหร่ พลังขุดเลเวล21นะฮะ 152 เลยเหรอ What อ่ะ ตัวนี้ออกไปเลย พลังขุดเยอะมาก แล้วก็ตัวนี้ 142 ฮะ ตัวไหนออก ตัวนี้ออก โอ้ เสียดายอ่ะ น่ารัก เข้าไปใกล้มากขึ้น กระโดดเตะ <laughs> กระโดดเตะ น่ารัก เจ้า robot ล่ะ หัวโขก ได้มา 6,000 เอง ไหนดูบอสหน่อย ดูเจ้ากระต่าย อ๋อ ที่หางเป็นปลั๊ก เข้ากับโซนไฟฟ้า ดู ulti หน่อยสิ ulti เป็นยังไง รุดเล็ด ช็อตไฟ เฮ้ยแอนิเมชันดีมากเลยอะชอบ 200,000 อันนี้1,000,000 โว้1,000,000เลยฮะ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะ เหลือ 500,000 แล้ว ไม่พอสมควรนะนานอยู่ <laughs> นั่งรออยู่เนี่ย เจ้าฉลามก็เล่นน้ำไป ตัวนี้ก็เตะ แล้วก็ช็อตไฟฟ้า นั่งดูเพลินๆ ไม่ได้เสียบปลั๊กด้วยนะ มาลุ้นกันดูได้เท่าไหร่ จาก 11,000 พลัง1,000,000 อย่างต่ำๆต้อง 50,000 นะ 90,000 เฮ้ย โอเคเลย คุ้มค่าแก่การรอ ของเดิมอยู่เท่าไหร่นะ 11,000 ก็ประมาณ 80,000 นะครับ เฮ้ย Legendary โอ้ ซิกูน่านะฮะ กิ้งก่าใช่ไหม513 เลยเหรอ โว้513 เก่งกว่าตัวนี้อีก แอนิเมชันเป็นยังไง โอ้โหเท่ ชอบ Mythic ล่ะ Mythic ยังไม่มา Mythic หน่อย แสดงว่าออกไม่ยากนะฮะเกมนี้ สัตว์เลี้ยงตัวดีๆออกไม่ยาก เฮ้ย Epic Epic เจ้างู 475 What โอ้ไม่นะฉลาม ตอนนี้นายอ่อนสุดเลยอะแทนตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน ฉลามน่ารัก โอเคฮะ นี่คือชื่อ map ว่าอะไรแล้วนะ Pet Fighter Simulator นะครับ ชื่อเรียกยากนิดนึง โอเคฮะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ